วันนี้นะครับ ผมอ่ะสงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คนญี่ปุ่นเนี่ยแหลงภาษาใต้ได้ไหมแต่ว่าผมโชคดีอะลาวผมเจอคนญี่ปุ่น เจอสาวญี่ปุ่น ผมเห็นพอดีผมเดินเดินว่าสาวนี้สะดุดตาจริงเดี๋ยวผมลองไปถามเลยว่าแหลงภาษาญี่ปุ่นได้ไหมสาวนี้นี่สาวญี่ปุ่นนี่ไม่นี่เจอสาวญี่ปุ่นแล้วนี่สาวญี่ปุ่นตัวจริงแหละหน้าตาก็โดนแหละสาวญี่ปุ่นลองฟังเขาแหลงภาษาญี่ปุ่นก่อนในแหลงภาษาญี่ปุ่นในฟังอีกทีพี่สาวแหลงภาษาญี่ปุ่นได้ไหมพี่สาว
ได้
เอาใน
อายิโนโมโตะโตโยต้า นิสสัน มาสด้า มิตซูบิชิ ยามาฮ่า นะโมพุทธายะ
ถึงสาวญี่ปุ่นนี่แหลงใต้ได้ไหม สาวญี่ปุ่นนี่แหลงใต้ได้ไหม
แหลงได้เลยแหลงใต้
ได้ไหมเนี่ย
ฉับนี่ญี่ปุ่นคนนี้แหลงใต้ฉับปึ๊ดนี่
นี่ญี่ปุ่นตายอ่ะ
ใช่
นี่ญี่ปุ่นคนตายอ่ะนี่
คนใต้เลย
โอ้
ป้าพิน